จะลงไปใส่รหัสใช่ไหม
ไม่ได้นะ
บอสเดย์ต้องย้ายบ้านด้วยครับ
อ้าวอ้าวอ้าว
เอาวะล่ะ
หยอกหยอกครับหยอก
งานนี้งานนี้นะ
หยอกครับหยอกหยอกหยอก
บอ
ย้าย
หยอก
สเดย์ต้องย้ายมาอยู่ฮะไม่งั้นก็อยู่ช็อตนะ
ไม่ทันแล้วด้วยย้ายไม่ทันแล้วด้วยนะ
หยอกครับหยอกหยอก
ต้องย้ายวันจันทร์แล้วนะอำเภอปิดนะอำเภอปิด
อยู่เดสปาร์คดีแล้วครับอยู่เดสปาร์ค
ด้วย
หยอกกัน
ดีแล้ว
นะครับนะ
หยอกกันนะคะหยอกกันเล่นนะคะพี่ดี
แล้วก็เชิญบอสเดย์แนะนำบ้านแนะนำกิจกรรมหรือแนะนำอะไรต่างๆที่บอสเดย์ทำอยู่ครับผมใช่ครับผม
โอเคครับได้ครับได้ ครับขอบคุณครับ
แนะนำตัวน้ำหนักส่วนสูงอายุนะครับ
ครับสวัสดีครับ ใช่ครับตอนนี้ก็85แล้วครับอายุ40ปีนะครับ
อายุ
ชื่อเดนะครับ ฉายาตั้งเองตั้งแต่เริ่มต้นที่ว้ากเป็นนะครับก็บอกมาเสมอว่าชื่อ เดสายว้ากนะครับ ก็
เดี๋ยวจะวาง
กล้าที่การจะพูดก็เพราะว่าว้ากเป็นแล้วผมก็ใส่เดสายว้ากเลย
มีคนถามว่าเมียกี่คนนะคะพี่เด
ตั้งบ้านมา 1ปีนะครับ ก็มีคนเดียวครับมีคนเดียวนะครับ บอสบ้าน
คุณเดย์ครับ
เดสแปงนะครับเอ้ยเดสปาร์คนะครับ
เดสปาร์คฮะ
ครับผมกิจกรรมมีทุกวันนะครับยังไงก็เชิญพี่ๆน้องๆไปร่วมกิจกรรมกันได้ครับตอนนี้ก็มีบ้านหาบ้านจอดก็มีไปร่วมอยู่นะสะสมให้ได้5แชมป์ก็ปีมิถุนายนนะ
ครับผม
โอเค
เรียนเชิญทุกท่านนะครับเอาที่สะดวกนะครับใครไม่สะดวกก็ไม่เป็นไรครับใครสะดวกก็ไปได้เนาะโอเค
ค่ะ
ครับผม
เข้าใจตรง
ครับ
ก็
กันนะครับครับ
ผม คุณเดย์ขอ
ขอบคุณ
เอาที่
ถามนิดนึงครับ
ครับครับได้ครับ
วันนี้ลองหมวยมาไหมครับ
น่าจะมาครับเตรียมบันทึกให้อยู่นะครับเตรียมบันทึกเสียงให้อยู่
ขอเสียงขอเสียงFC บ้านเดสปาร์คหน่อยครับผมด้านล่างนะครับ นะครับผมนะกดหนึ่งขึ้นมาครับผมนะเดสปาร์คอยู่ไหมครับผม
ขอเสียงนะคะกดหนึ่งมาฮะกดหนึ่งมาฮะ
กดหนึ่งนะครับผมนะ โอเคมาครับผมนะบ้านเดมาครับผมนะพี่หมวยมาครับผมนะ
มาแล้วค่ะพี่หมวยค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีลองหมวยนะครับผม
นะครับผม นะครับผมคุณแบงค์มานะน้องแบงค์มานะครับผมนะ
พี่กี้พี่กี้
นะครับผมนะ FC บ้านเดสปาร์ค
FC ลองหมวยนะ
หนึ่งนะคะกดหนึ่งด้วยนะ
นะครับผมขอบคุณครับวันนี้ก็ขอบคุณ
เป็นสายวักเป็นสายวักสูงวัยในบ้านนะครับ50กว่าแล้ว
ท่านบอสเดย์นะครับนะ
สูงวัยก็มา
นะครับผม
สูงวัย
นะครับผมก็ฝาก
นับถือใจแกจริงๆอ่ะเราโอ้
หยอก
นะ
โห สุดยอด
จริงแล้วนะ ถ้าไม่ใช่บ้านที่เป็นพี่น้องรวมเดินสายล็อกกันมาตั้งแต่ ที่ทำบ้านนี่คือบอสเดย์คือเป็นอีกหนึ่งท่านที่รวมสายวากไม่ว่าจะเป็นเมื่อก่อนนี้จะเป็นห้องฮะห้องช็อตหรือจะเป็นห้องสายวากต่างๆก็ได้ไปเจอกันนะน้องๆที่รวมสายวากนะครับนะก็ได้มีเทคนิคก็คือว่าเป็นอย่างที่เฮียโป้งเฮียเล็กบอกว่าเราไม่ได้กีดกั้นทางสายดนตรีมีการแนะนำน้องๆชอบแบบไหนลองฝึกดู นะก็เป็นอีกหนึ่งบ้านที่แนะนำการวากการอะไรต่างๆมีหลายหลายโทนเสียงให้เราไปสัมผัสในงานนั้นนะครับนะฝากแล้วก็ผมบ้านบอสเดย์แล้วผมบ้านดีๆที่มีกิจกรรมบ่อยๆให้เราได้ไปร่วมสนุกกันนะอีกหนึ่งท่านครับผม
ครับเน้นสนุกครับบ้านผมเน้นสนุก
ครับผมบอสเดย์พร้อมนะครับผมนะ